tededsport สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกฟุตบอลเด็ด ประจำวันนะครับผมวันนี้ครับ tededsport จะพาไปที่ฟุตบอลยูโรป้าลีกนะครับเป็นคู่ของอาราเคิร์ตเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรนเจอร์นะครับผม คู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับราคาเปิดไว้ให้เรนเจอร์ต่อหนึ่งลูกนะครับผม เรามาดูผลงานพบกันของทั้งสองทีมครับ คู่นี้พบกันมาหนึ่งครั้งนะครับ เป็นทางบ้านของเรนเจอร์นะครับเอาชนะ ทางด้านอาราเคิร์ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้นะครับอาราเคิร์ผลงานไม่ค่อยดีนะครับผมชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นนะฮะ แพ้ไปสองเกมแล้วก็เสมอสองนะครับส่วนทางด้านเรนเจอร์เองผลงานดูดีกว่าอยู่ เยอะเลยทีเดียวครับชนะไปถึงสามเกมนะแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมนะครับอาราเคิร์สภาพทีมสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับไม่มีตัวเจ็บตัวแบนแม้แต่คนเดียวครับ ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับบลังโก้นะมีอ่ามีไฮโลวิชนะครับจะทำหน้าที่ สร้างสรรค์เกมให้เพื่อนๆโดยมีทางด้านของอเล็ก ซานดากีเช็คนะครับผมเป็นกองหน้าตัวเป้า ส่วนเรนเจอร์เองนะครับจะไม่มีทางด้านของเอ็นนัมดีโอโอเบอร์ฟอร์นะครับผม ที่มีปัญหาบาดเจ็บแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับกองหน้า น่าจะใช้ งานของเคมารูปนะครับ ฟอร์มอ่าพร้อมผนึกกำลังกับ แฟชั่นซาคาร่าในเกมนี้โดยจะมีทางด้านยานิสฮาจี้นะครับกับไดอันเคนนะฮะ เป็นตัว เติมริมเส้นนั่นเองนะครับผม ส่วนทัศนะของผมคู่นี้ครับเกมแรกที่เจอกันนั้นเป็นทางด้านของเรนเจอร์นะครับเอาชนะไปได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งถือว่าผิดคาดไปหน่อยนะ วันนี้บอกเลยว่าอาราเคิร์ตมีโอกาสเอาคืนได้เหมือนกันครับเพราะ ได้กลับมาเล่นในบ้านนะแต่ถ้าเกิดดูจากผลงานแล้วและชื่อชั้นศักยภาพทีมนะครับ ดูแล้วเป็นรองเยอะอยู่พอสมควรนะครับถ้าเกิดวันนี้คิดจะเปิดแรกขึ้นมามีสิทธิ์ที่จะโดนเกมสวนกลับ เหมือนกันแน่นอนนะยิ่งเรนเจอร์ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเกมรุกจัดจ้านนะถึงถึงจะไปเยือนแต่ราคาเปิดมาแพงแบบนี้ ผมคาดว่ายังไงก็ มีโอกาสยิงขาดลอยแน่นอนครับ ส่วนราคาหน้าเว็บผมกดไปที่เรนเจอร์ต่อหนึ่งลูกนะ หากใครพร้อมแล้วสามารถกดได้ทันทีนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ